โอ้ อุ๊ย
วันนั้น อ๋อ ตรงนี้นะ เอ้า แล้วทำไมมันออกมาเร็วล่ะ
ไฟแดง
ไปตามตูดเปรี้ยว ผัวอีเปรี้ยว ไหนดูหน้าตาผัวอีเปรี้ยวหน่อย เป็นยังไงหน้าตา
รอ รอ กับข้าวครับ กับข้าว เจอยัง เจอยัง
สายไมค์ขาด
เจอยัง เจอยัง
สายไมค์หลุด ไหน ทำไมเขาไม่มาล่ะ เจอ
รอ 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 รอ
รอ ปุยตีบอลเลย เลยได้เดีย เลยได้เดีย
ไม่สบายนี่ เป็นไข้ ไม่ได้ทำหลายวันแล้วไง ไม่ได้เจอไง
ว่าไป ว่าไป
ไหนพี่จ่ายนะครับ เปิดเพลงเดียวผมไหมครับ พี่จาเปิดเพลงเดียวเลย
เปิดแล้ว โอ้
เอ้ยโดนวางสนุกแมงเอ้ยกู ไปไปไปก่อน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 
รถอ้อยข้างหน้า พี่ชาย <laughs> กวนตีนมากเลยอะ
ไอเราหมดแรงโน
รถเก๋งยังอยากจะบีบใส่อีกอยู่
ครับ ขับสองคันขับสองคันที่ว่าเขาด่าตายเลย เพราะว่าเขาด่าตาย เออลงโลก ลงโลก เดี๋ยวให้เจ๊จ๋าไปถ่าย รูปด้วย
<laughs> บออยากอาย
เดี๋ยวมอบสติ๊กเกอร์ให้
นี่ แต่งตัวไม่สวยไม่เอา
เห็นไหมข้างหลังมันลอกเลยดิ แผ่นใหญ่ วางสายก่อน มาลงเอาสติ๊กเกอร์มาด้วย
เอาตัวไหนอ่ะ
มาแล้วครับกระนุยทมทม เสียงเขาดังว่ะกระนุยทมทม VIP มาลง กระนุยทมทมครับมาเจอกันครับ ไฟคนละอย่างกันเลย สวัสดีครับ อู้ ทำไมใหญ่แท้ จอยบ่อยป่ะ
เจอได้ เจอได้บ่อย
เดี๋ยวเอาสติ๊กเกอร์มาก่อน จ้าสติ๊กเกอร์มาด้วยสอง นั่นด้วยแล้วก็อันใหญ่ด้วย
เดี๋ยวมันยังไม่
นี่ครับอันนี้เจอกลางวันครับ เอ๊ะ ไม่สบาย แตะหัวไว้ เสียงก็แหบ
ถ้าไม่ติดเราไปแจกเขาก็ได้เลยไอ้อันนั้นหมดแล้วกระนุยแหละเขาทำมาให้
กระนุย
กระนุยกระนุย
เอาหนู
เอา
เอาโทรศัพท์ตัวเองมา จะถ่ายให้
อะไรก็ถ่ายเครื่องนั้นน่ะ
ไอ้
หนึ่งสอง อีกรูป หนึ่งสอง
ส่งให้ด้วยนะ
ส่งอะไร
ส่งรูปนะ เพราะว่ามัน
ปิดตรงไหนดีวะอันนี้วะ
กระนุย
เดี๋ยวต้องรอเอา 3M เดี๋ยวเอาไอ้ 3M ให้พี่ด้วยเด้อ
ไอ้แผ่นใหญ่อะ
แผ่นใหญ่บางฝุ่นมันลอกแล้ว
นั่นแหละเดี๋ยวเรา
มันลอกไอ้ตรงนี้มันอะเนี่ย ตรงที่มันเป็นสามเหลี่ยมนะ
ผมรองพื้นใหม่แล้วรองพื้นแบบนี้แหละ
แบบนี้เลยใช่ไหม
ผมรองพื้นแบบนี้แหละแบบมันติดกันเลยไง มันติดบางฝุ่นมันจะทน แต่อันเก่านั้นมันรองพื้นตัวเป็นตัวเลยไง เก่าอ่ะ
เนี่ย VIP
มันมีโจลิสเอาไหม
ฮะ
เดี๋ยวเอาโจลิสให้
นายจอยลิต
นี่ดูที่ผมติดเดี๋ยวนั่นน่ะ สีขาวนะ
สีขาว 3M ไหมนั่น
3M แต่เป็นสติ๊กเกอร์รู
ก็รู้แบบนั้นแหละ
สติ๊กเกอร์ ก็นั่นแหละมีแบบนี้ครับ
มันมองทางเห็นมั้วะ
เออ
เออ ฮะ เอ็งมองทางเห็นบ่ เอ็งมองทางเห็นบ่
เห็นอยู่ก็เป็นสติ๊กเกอร์รูยังไง
ไม่นู่นอ่ะ
ก็นั่นแหละเห็นอยู่ สติ๊กเกอร์รูเนาะ เคยรีบ
อันนี้ไปติดบังฝุ่น
แต่มันก็ลอกเหมือนเดิม
นี่ใส่ตัวแม่ นี่ตรงนี้ก็ได้นี่
ติดข้างหน้าก็ได้
เนี่ยถ้าตรงนี้มันไม่ลอก ใช่ใช่ตรงนี้ โอเคครับแต่สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ